ตำนานที่คนไทยรู้จักกันดี แม่นาค หญิงสาวแห่งพระโขนง ที่รักสามีพ่อมากอย่างสุดหัวใจ ในวันที่พ่อมากต้องไปออกรบ เธอตั้งครรภ์และรอคอยอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง แต่ชะตากลับโหดร้าย นาคเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง อย่างไรก็ตาม วิญญาณของเธอกลับไม่ยอมจากไป ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน เพื่อรอพ่อมากกลับมา เมื่อพ่อมากกลับมา เขาไม่รู้ว่าภรรยาและลูกเสียชีวิตแล้ว ทุกค่ำคืนจึงยังเห็นนาคนั่งกล่อมลูกอยู่ที่ชานบ้าน เสียงกล่อมลูกและเสียงทารกร้องดังออกมา จนชาวบ้านที่ผ่านไปต่างขนลุกไปตามๆกัน มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง ขณะที่แม่นาคกำลังตำหมาก ลูกตำหมากหล่นลงพื้น เธอยื่นมือลงไปเก็บ แต่มือกลับยืดลงไปไกลเกินมนุษย์ จนพ่อมากเริ่มรู้ความจริง ตั้งแต่นั้นมา ชื่อของผีแม่นาคพระโขนงก็กลายเป็นหนึ่งในตำนานผีไทยที่น่ากลัวที่สุด และยังคงเล่าขานเพื่อย้ำเตือนถึงความรัก ความผูกพัน และความหลอนที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา